ทุกคน นี่ นะสีเขียวมันเป็น เหลือง ปฏิปฏิ ปฏิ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  ปฏิปฏิฮะ ก่อนนะคะ คือ ชาไปเรียนระดับสองเลย ตอนนี้ เราไม่เข้าเลย ไอ้ไอ้ ไอ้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  นี่เข้าแล้ว มันจะทำกันได้ ไม่ต้องมาคิดนานเลย ไปเลยไปเลย ไม่ใช้โปรนะ ขอดูเสียงก่อน ฟังอีกที โอเคนี่เสียงผู้หญิงนะโอเคไหม อันนี้ก็เสียงเด็กผู้ชาย อันนี้เสียงผู้หญิง แต่ที่บอกเป็นผู้หญิงมันจะเป็น เสียงเด็กผู้หญิงนะ อันนี้เป็นเสียงผู้ชายเลยเป็นแมนแหละมั้ง ไม่เคยฟังเลยนะ โอเค เสร็จละเสียง เห็นนี่ ลิลิลิลาลิลากาลิลา นี่ล่าเริงนะวันนี้ล่าเริง ยง ยอมยอมได้ก็ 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 ปาร์ตี้ โอ้ปาร์ตี้โคตรช้าเลยโอเค อยู่ไหน ไปเลยโอ้ โอ้ไม่เสียในกัน ตีเลยอะ จะบอกนะ โอ้ย มัน อะไรตอนนี้วะ สัตว์ ฉันคนเดียวเว้ย เฮ้ยโย โย แต่ก็ต้องทำเองหมดเลยสินะ จู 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 ตอนนี้อัปเดตแปลกนะอัปเดตตีหนึ่ง ต้องอัปเดตเที่ยงคืนไม่ใช่เหรอ ต้องอัปเดตเที่ยงคืนแล้ว ไม่ให้เล่นแล้วไงวะ เห็นตั้งชื่อเซิร์ฟเวอร์ไหมจะบอกกับไอ้บั๊กนี่แหละ ที่ทำให้ผมไม่ได้เล่น อะไรวะ ก็ใส่เสือในเกมเนี่ย เจอเจมินตอนเมื่อเช้า จะมาปล้นโทรศัพท์ผม พวกผมมีระบบป้องกันลายมือและ และรหัสผ่าน ครับผม ผม มีระบบป้องกัน ลาย วะ แม่งชักเข้า แค่มันยังไม่มีเพชรอะมันไม่มีเพชรตกลงมาจากฟ้านั้นจากฟ้าทน ถ้าเกิดมีเพชรแล้วมันไม่มีพวกนี้แล้วอะ เฮ้ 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 ไม่ตลกนะแอดมิน แขะหน้าไปเลยเนี่ย แอดมินนี่ไม่มีคน แอดมินนี่ต้อง หายแน่ เลย บ่นคนเดียวแล้ว ไม่ขอต้องไปเขียวเออมันไม่ขอเขียวว่ะแอดมิน เอ้ยเอ้ยมันหลุดหลุดอุ้ย อะไร อะไร อะไรหรอ อะไรกัน อะไรไม่ได้เล่นนาน นอนตาย พอไม่มีคนมาเล่นด้วยแล้วเหมือนจะสวยขึ้นเลยไง ใครเนี่ย น่ากลัวเลย ไปแกน่ากลัวแบบนี้ เป็นใคร โอ้ โอ้โอ้โอ้เพิ่งเกิดมาไม่เคยเห็นนะ เออหาได้เพลงด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเคสกันไปนะ แอดมินเนี่ย เจอใจแล้วนะสำหรับคนที่เล่นเล่น หมื่นเลยเหรอ เก้าหมื่น หนึ่งเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าละ จำนวนวันที่ผมอยากได้เลยด้วย อ้อกินฮอทดอกได้ ไป ออกไป มาอยู่ตรงนี้ไปตัวน่ากลัวก็น่ากลัวเลย แหละ เฮ้ยเฮ้ย แวมไพร์ว่ะ เอาดี ถ้ามีชุดเพิ่มเรื่อยๆด้วย เออมานี่ แบบสามเลยนะ เออ อืม เออ โคตรฝันดีของแบบคนเล่นโตโยเกินเลย ต้องตายนะ ไม่เอาไม่เอาฟักของฟันหรอก เอาทำไมล่ะ มันได้ขวานแอดมิน อีกสิบนาทีใช่ไหม มันจะไม่ผิด อีก ล่า ล่าหมาล่าหมา หมาล่าหมา ล่าหมา ของเก่า เตะ น้ำตาโถ มากินข้าว ล่าหมาล่าหมา หมาล่าหมา ล่าหมาล่าหมา ล่าหมาล่าหมา เออ เออ จะล่าทำไมเนี่ย มันแค่ผักแค่หมด หน้าหมาแหละ แบบนี้น่าจะเป็นแอดมินอีกคนหนึ่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจเลย อย่างนั้นแหละ นี่คือสัตว์เลี้ยงของฉันเหรอ เอ๊ะ ไอเนี่ย เอาไว้ตรงนี้ ฮะ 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 อะไรอ่ะ ตรงนั้นไม่ใช่เหรอกวางกวางหาย ไปกวางหายกวางหายไปกวางเขากวางเขากวางหายตรงนั้น กวางหายเฉย หาอะไร ใช่ มาลองไปดูกันละ คุณเจ็บแผล โอเค แค่ที่ก่อนเสร็จ หวังว่าจะไม่ใช่ผล นะ มันไม่ใช่ผลที่มันตกลงมาจากตุ๊กตา เดียว ตากวาง ขน ตุ๊กตาหมา เออ เออ จะโยนไปไหนเนี่ย ไปขนาดนั้นเลยเหรอ เอา ไม่ไง หายเฉย แจ็ค เนียน อ่า ขวานเป็นจังหวะละ เฮ้ย เจ็ด ขวานจอ อืมของแม่ผม อ่านไม่ออกนะ โคตรบังถุงอะ เฮ้ย ทำไรอ่ะ ไม่มีกิ๊กชี้ทำไม ยี่สิบแปดแล้ว เออ อะไรอ่ะ สองเพลงอยู่ไหนนะ ผมมีของเงินผมบุกสปอนนะ ได้เก็ตฟรีด้วย มันจบสายแล้วก็ แบบนี้ดีกว่าเยอะ ล่องเก็บละอันล่องเก็บละอัน มี นะ อะไร อะไรเนี่ยเออ ชิ กินไม้ยักษ์เหรอ ไม่ใช่คนเท่าไหร่ หนาวต้องเอาไปโพสต์มันถึงจะเห็นผล อืม โอเคเมื่อกี้วิ่งมาจาก เคเดบอกเอ้ย ไอ้ยัง เมื่อกี้นี่เสกมาเยอะเลยแบบนี้ อะไรเนี่ยเกียว ไม่เอาไม่ โอ้ อืม ไม่ได้มาจากนี้ โอ้โอ้โอ้ เยอะเยอะ ตัวละ เออ เล่นกัน อยู่เรเลียน กดเหมือนไงมาเหมือนก็เหมือนไง แค่อะไร ไม่ อยู่ได้อะไรประโยชน์รู้ไหมฮะฮะ ยังไง อะไรไอ้ปะ เนื้อแม่ โน อ๋อฮะ เหี้ยเนี่ย เฮ้ย อืม ไม่ถูกกันไม่ ละมัวขี้เกียจ กดมัวเลย โอเค เด้ง มาแล้ว ฮะ ฮะ อืม ชื่อไง อ๋อเอาเปลี่ยนละ โอเคทุกคน อืมจะปิดทางนะ บ๊ายบาย